สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลกำลังติดต่อโดยตรงกับตัวแทนของมาร์คเกฮี และอาจมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ายังคงมองหาการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังอยู่เป็นระยะระยะหลังมีรายงานว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นการเจรจาโดยตรงกับทางด้านของตัวแทนของมาร์คเกฮีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและลิเวอร์พูลนั้นก็มองว่ามาร์คเกฮีนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นกองหลังลิเวอร์พูลคนใหม่ ในฤดูกาลหน้า ในฐานะตัวแทนของโจเอลมาตีฟที่กำลังจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาล นี้เพราะหมดสัญญา โดยรายงานนี้มาจากทีมทอล์กสื่อชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า ในตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของมาร์คเกฮีกองหลังคริสตัลพาเลสคือหนึ่งในรายชื่อผู้เล่นตำแหน่งกองหลังที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจ และที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์และฟอร์มการเล่นของมาร์คเกฮีมาเป็นเวลานานแล้ว พร้อมมองว่านักเตะรายนี้มีความสามารถอันยอดเยี่ยมและเหมาะสม ที่จะย้ายเข้ามาเป็นกองหลังลิเวอร์พูลคนใหม่ ในฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลติดตามนักเตะรายนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้เริ่มต้นการเจรจากับตัวแทนของมาร์คเกฮีไปบางส่วนแล้วแม้ว่าในตอนนี้การเจรจาอาจจะไม่คืบหน้าเท่าไหร่นัก เพราะเป็นเพียงแค่การเจรจาเบื้องต้นแต่มันก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าในตอนนี้มาร์คเกฮีนั้นอาจจะกำลังถูกวางตัวให้เป็นกองหลังลิเวอร์พูลคนใหม่ที่มีโอกาสเข้ามายืนจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ในอนาคตแต่ถึงอย่างนั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่อีกครั้งว่าชื่นชอบในตัวของนักเตะรายนี้ที่ทาง ลิเวอร์พูลได้เตรียมเอาไว้หรือไม่ โดยมาร์คเกฮีย้ายมาจากเชลซีเข้าสู่ทีมคริสตัลพาเลสในปี 2021 และสร้างชื่อเสียง ให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และตัวของเขานั้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสามารถทำให้เกมรับของคริสตัลพาเลสแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด โดยฤดูกาลนี้คริสตัลพาเลสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป 22 นัดในทุกรายการและช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ถึง 5 นัด โดยตามรายงานระบุว่าทีมเดอะเกสนั้นกำลังมองหาค่าตัวขั้นต่ำ ในการย้ายทีมของมาร์คเกฮีอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี 2026 และในตอนนี้ก็มีโอกาส ปุงที่มาร์คเกฮีนั้นจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลยูโร 2024 ในช่วงปลายปีนี้ ดังนั้นจึงถือได้ว่าดินการย้ายทีมของมาร์คเกฮีอาจจะเป็นอีกดินการย้ายทีม ที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยื่นเงื่อนไข 2 ข้อที่สโมสร ต้องตอบถึงจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ กับลิเวอร์พูลอีกครั้งมีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุด เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยสายข่าววงในเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กับลิเวอร์พูลหลังจากที่ในตอนนี้สถานการณ์การย้ายทีมของโมซาลาห์นั้นกำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากว่าตัวของเขานั้นอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่อีกต่อไปแล้ว และเตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ตัวของโมซาลาห์นั้นกำลังตกเป็น เป้าหมายความสนใจเป็นอย่างมากจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบีย โดยในตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลนั้นเหลือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 เท่านั้น และหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูล ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์พิจารณาหรือไม่ หรือว่าจะยอมปล่อยตัวออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย เพราะถือได้ว่ายังสามารถขายได้ในราคาดีเพราะกำลังเป็นที่สนใจจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียนั่นเอง โดยตามรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมายืนยันความชัดเจนว่า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นยังคงมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้อยู่ค้าแข้งกับลิเวอร์พูล แต่ในช่วงตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องเฝ้าระวังแน่นอนว่าปีกวัย 31 ปีรายนี้มีความชัดเจนแล้วว่าต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งกับลิเวอร์พูลต่อไป และพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในทันทีถ้าหากมีข้อเสนอฉบับใหม่ยื่นเข้ามา แต่ถึงอย่างนั้นตัวของโมซาลาห์นั้นมี2เงื่อนไขที่ตัวของเขานั้น ต้องการทราบเสียก่อน ถึงจะยอมพิจารณาการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล โดยเงื่อนไขแรกนั้นโมซาลาห์ต้องการเวลาในการลงสนามที่สม่ำเสมอแม้ว่า ในตอนนี้ตัวของเขานั้นจะมีอายุ 31 ปีแล้ว แต่ตัวของเขานั้นก็มีความมั่นใจว่าจะยังคงสามารถลงเล่นในเกมระดับสูง และลงสนามอย่างต่อเนื่องได้อีกอย่างน้อย 2 ปีแบบสบายๆ ดังนั้นเขาจึงอยากให้ทางลิเวอร์พูลรับปากเกี่ยวกับเรื่องโอกาสการลงสนามของเขาเป็นอันดับแรก เงื่อนไขที่ 2 โมซาลาห์นั้นต้องการทราบความชัดเจนเกี่ยวกับคณะบริหารสโมสรลิเวอร์พูลชุดใหม่เสียก่อน ทั้งในเรื่องผู้จัดการทีมคนใหม่ และในตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรเกี่ยวกับทิศทางของสโมสรลิเวอร์พูลต่อจากนี้แน่นอนว่าเหตุผลสำคัญของโมซาลาห์ที่อยากรู้ก็คือตัวของเขานั้นจะสามารถทำงานกับคณะบริหารของทีมชุดใหม่ได้หรือไม่ แต่สำหรับในตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์แต่อย่างใด โดยคาดว่าน่าจะต้องรอให้จบเรื่องการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ไปเสียก่อน จากนั้นฝ่ายบริหารสโมสรถึงจะนำเรื่องการต่อสัญญานักเตะกลับมาพิจารณาอีกครั้ง หรือก็คือในช่วงซัมเมอร์นี้ เผย 3 รายชื่อเป้าหมายที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเตรียมดึงตัวเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ในตอนนี้ถือได้ว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้นจะกลับเข้ามารับงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาอาวุโสให้กับลิเวอร์พูลเป็นที่แน่นอน และกำลังจะมีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ และเชื่อได้ว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผอีกต่อไปแล้ว และในวันนี้ก็มีข่าวออกมาว่าได้มีการเปิดเผยลิสต์รายชื่อตัวเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่ตัวของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้นกำลังเตรียมที่จะทาบทาม ให้เข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ในฤดูกาลหน้าและก็ถือได้ว่าเป็นรายชื่อที่ไม่มีการพลิกโผแต่อย่างใด โดยตามรายงานล่าสุดที่ออกมานั้น ระบุว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้น ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะมี 3 ตัวเลือกเท่านั้น ที่มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า และจะไม่มีรายชื่อที่เป็นม้ามืด และไม่คาดคิดเข้ามาภายหลังแต่อย่างใดโดบ3รายชื่อผู้จัดการทีมที่ทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ดได้เตรียมเอาไว้นั้นประกอบไปด้วย 1 ชาบี อลอนโซ 2 รูเบน อโมริม 3 จูเลียน นาเกลมัน แน่นอนว่าชาบี อลอนโซยังคงเป็นตัวเลือกแรก และตัวเลือกเดียวที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด และทางลิเวอร์พูลนั้นก็จะพุ่งเป้าไปที่กุนซือชาวสเปนในวัย 42 ปีรายนี้เป็นอันดับแรก เพราะถ้าหากว่าการเจรจาไม่ประสบผลสำเร็จและลิเวอร์พูลไม่ได้ตัวชาบี อลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วหลักก็ทางลิเวอร์พูลนั้นก็จะเริ่มต้นพิจารณาตัวเลือกลำดับถัดไปในทันที โดยมีการคาดการณ์กันว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้นมีความมั่นใจไม่น้อย เลยทีเดียวว่าจะสามารถพาตัวชาบี อลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้จริงจังเท่าไรนักกับตัวเลือกลำดับที่ 2 และ 3 โดยตัวเลือกรายที่ 2 อย่างรูเบน อโมริมกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่กำลังโด่งดัง และมีหลายทีมในยุโรปต่างก็อยากได้ตัวกุนซือในวัย 39 ปีรายนี้ไปร่วมทัพแต่สถานการณ์ของงอเขากับลิเวอร์พูลนั้น เป็นเพียงการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเท่านั้น เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าลิเวอร์พูลนั้นจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปที่ดีลของชาบี อลอนโซเป็นอันดับแรก ดังนั้นดีลของรูเบน อโมริมจะเริ่มต้น หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ในดีลของชาบี อลอนโซก่อนเท่านั้นว่าจะมีบทสรุปออกมาอย่างไร และมาถึงตัวเลือกที่ 3 ที่ทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเตรียมเอาไว้นั้น ก็คือจูเลียน นาเกลมัน ผู้จัดการทีมชาติเยอรมันในวัย 36 ปีที่กำลังจะลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติเยอรมันหลังจบศึกกอล์ฟฟุตบอลยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนว่ากุนซือหนุ่มชาวเยอรมันรายนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแถมตัวของเขานั้นจะสามารถย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวอีกด้วย เพราะเป็นการออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติ เพราะหมดสัญญาดังนั้น เชื่อได้ว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดน่าจะมองดีลนี้เป็นดีลพิเศษ และสามารถจ้างมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแบบสายฟ้าแลบได้นั่นเอง โดยทางฟุตบอลอินไซเดอร์เชื่อมั่นว่าผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านั้นจะอยู่ที่ 3 รายชื่อนี้อย่างแน่นอนแล้ว เพื่อนๆล่ะครับชอบผู้จัดการทีมคนไหนระหว่างชาบี อลอนโซ รูเบน อโมริม และจูเลียน นาเกลมัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ